ที่นั่งตรงนี้นายนั่งไม่ได้นะ จอมพลน้อย จอมพลน้อยเชิญกินครับคือว่าวันนี้ฉันทานข้าวกับจอมพลน้อยเห็นอาหารมันเยอะไปก็เลยเรียกนายมานั่งนั่งนั่ง
นายเลิกเสียเวลาได้แล้วนะ ฉันมองออกตั้งนานแล้วว่านายไม่มีกองกำลังทหาร ฉันไม่ยอมให้นายหลอกอีกแล้วถ้านายฉลาดก็ออกไปจากเมืองซะเฮ้ย
อย่าทำเสียงดังอย่าพูดจาหยาบคายจอมพลน้อยกินข้าวอยู่นะ
นายได้พอหรือยังตีฉี
จอมพลน้อยก็มีศักดิ์ศรีโปรดมองเขาไม่มองจอมพลเหมิงนะประโยคนี้ฉันไม่ได้พูดเป็นคำพูดติดปากของจอมพลเหมิงนะฉันจะพูดอีกรอบให้ฟังโปรดมองเขาเหมือนจอมพลเหมิงและตอนนี้ท่านจอมพลเหมิงก็อยู่ที่นี่ด้วยฉันไม่กล้าเล่นหรอกฉันจริงจังมากเลยนะฉันเคารพท่านจอมพลเหมิงและฉันก็เคารพนายที่พูดว่าอยากดูแลหมู่บ้านเซิงเวยมาตลอดฉันก็เลยเชิญนายกับจอมพลน้อยมากินอาหารนี่อาจจะเป็นโอกาสดีได้เลื่อนตำแหน่งก็ได้มันมีไม่บ่อยหรอกนะไม่ได้มีกันทุกคนนายควรจะดีใจ นี่ น่องไก่นี้ก็คือสิ่งที่จอมพลน้อยพูดชมนายมีน้ำลายของเขาค่อยๆสัมผัสความยินดีนะอ่ะกินซะ
นี่ฉันจะยิงหัวแกหยุดนะหยุดนะอย่าขยับ
ไม่อยากให้เรื่องใหญ่เหรอได้สิ ตอนนี้ฉันจะเอาปืนนี้ยิงหัวจอมพลน้อยแล้วก็เอาปืนนี้ยิงหัวตัวเองถ้าจอมพลเหมิงรู้เรื่องเข้าเขาจะเปิดศึกกับนายแน่ฉันตายก็จะลากนายไปตายด้วยฉันฉลาดไหมล่ะ
นายขู่ฉันเหรอ
นั่นเรียกว่าขู่แล้วเหรอฉันเป็นคนที่ฉลาดพูด แล้วฉันก็เป็นคนที่ฉลาดทำเหมือนกัน พนันกันหน่อยไหมล่ะฮะสักหน่อยไหม เอาไหมล่ะกล้าหรือเปล่า สักหน่อยไหม ลั่นไกสิ ลั่นไกเลย นี่ฉันจะนับ1 ถึง 3แล้วมาลั่นไกปืนด้วยกันเอาไหม1 2 3
ตีฉี ฝากเอาไว้ก่อนเถอะ ครับ
ไม่ลั่นก็ไม่ลั่นขอบคุณขอบคุณมาก